สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมา random นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของดวงคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ เริ่มราศีแรกเลยนะคะ ที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ มาดูซิว่าคู่กรณีของคุณนะคะ หรือว่าคู่ partner ของคุณเขารู้สึกนึกคิดยังไงอยู่นะตอนนี้นะคะ มาฟังกันได้เลย คุณคิดยังไง แล้วก็เขาคิดยังไง รู้สึกยังไง กันตอนนี้นะคะสำหรับราศีมังกรนะคะ อ่า ณ ตอนนี้นะคะ ในความรู้สึกนึกคิดของคุณเนี่ย ก็คือ คุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของฐานะการเงินที่มั่นคง แล้วก็เป็นคนที่เก็บเงินเก่ง แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ขยันทำมาหากินนะคะ ฐานะทางการเงินค่อนข้างที่จะมั่นคง แล้วก็ดูเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะดูภูมิฐานนะคะ อืม ตอนนี้นะคะในความรู้สึกของคุณ คุณน่าจะมีความคิดที่มันวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงาน การมีครอบครัว คือคุณอยากมีครอบครัวหรือว่าคุณกำลังดีลกับ partner ของคุณอยู่เนี่ย เหมือนประมาณว่าคุณน่าจะมีการคุยเรื่องของการแต่งงาน มีการตกลงกันบางอย่างว่าจะ เอ้ย ฉันอยากจะแต่งงาน หรือว่าคุณอยากจะบอกกับเขาเรื่องนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณวนเวียนอยู่กับเรื่องของการแต่งงาน อาจจะต้องมีการคุยกันนะ เพราะว่าไพ่บทสรุปแล้วมันมีในเรื่องของการเฉลิมฉลอง มีการแต่งงาน มีการพูดคุยนะคะ กับทั้งแม่ฝ่ายหญิงฝ่ายชายอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ คุณก็มี ได้แบกรับปัญหาไว้มากมายในในหัวของคุณนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าเอ่อเรื่องของหนี้สินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่มันรุมเร้าอยู่นะตอนนี้บอกได้เลยว่าปัญหาหลายๆอย่างหรือว่าคุณอาจจะหาเงินได้ไม่ได้ไม่เท่าที่ตัวเองแบบต้องการอะไรเงี้ยคุณค่อนข้างที่จะหนักใจแล้วก็แบกรับภาระไว้มากพอสมควรนะคะ เอ่ออยากจะบอกว่า ในความคิดนะคะตอนแรกที่คุณบอกว่ามีการแต่งงานหรือว่าคุณอาจจะมีการคุยกันแล้วตกลงกันแล้วนะคะว่าจะใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ด้วยกันแต่ทีนี้เนี่ยไพ่ขยายมันได้บ่งบอกมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันมีลักษณะคล้ายๆเหมือนมือที่สามเข้ามามันเหมือนกับว่าเป็นรักสองคนสามคนอะไรประมาณนี้นะคะ ทำให้เหมือนกับครอบครัวมันได้แตกแยกไปแล้วหรือเปล่านะคะคุณรู้สึกว่าคุณมองสิ่งที่คุณวาดฝันไว้อะมันไม่เป็นไป ไปตามที่คุณคิดนะคะแล้วก็อาจจะด้วยมีอุปสรรคหลายๆอย่างเข้ามามันเหมือนกับว่าคุณแบกรับภาระแล้วก็ คู่กรณีของคุณหรือว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาไม่รับภาระอะไรเลยคุณรับภาระไว้คนเดียวคุณเดินหน้าคนเดียวในเรื่องนี้นะคะคุณต้องการเงินนะคะก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ๆเพื่อที่จะเอามาสร้างครอบครัวทำบ้านหรือว่าอาจจะมาทำเรือนหอหรืออะไรที่มันเกี่ยวเรื่องของงานเฉลิมฉลองเอ่อเรื่องของครอบครัวของคุณ เหมือนกับว่าคุณเหมือนจะกำลังจะจัดงานหรือว่ากำลังจะเตรียมงานอะไรสักอย่างแต่ว่าต้องใช้เงินเยอะแต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณท้อคุณแบกรับภาระไว้คนเดียวมันเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งอะคือไม่ไม่ไม่ใส่ใจหรือไม่ช่วยอะไรเลยมันเหมือนปล่อยภาระทิ้งให้เป็นหน้าที่ของคุณเลยประมาณเนี้ยคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายเขาขึ้นมาทันทีเลยนะมีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณเบื่อหน่ายเขาแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเอ๊ะทำไมอ่าตอนที่จะเริ่มเป็นครอบครัวกันทำไมเขาต้องเจอความรู้สึกแบบนี้ด้วยนะคะอืม คือคุณกำลังจะแต่งงานกันจริงๆไพ่มันออกมาแบบนั้นนะคะสามใบเลยคุณกำลังจะมีพิธีการแต่งงานแล้วก็เงินอาจจะขาดมือคุณกำลังคิดถึงเรื่องของการเงินอยู่คุณพยายามที่จะใช้เงินแบบกระเม็ดกระแหม่แล้วก็พยายามที่จะระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของการใช้ตังค์ในการจัดงานหรือว่าในการที่จะเตรียมพิธีหรือว่าคุณกำลังจะหาเงินเพื่อที่จะมาทำบ้านนี่แหละค่ะสร้างบ้านเพื่อที่จะซื้อเรือนหอหรือว่าทำบ้านซื้อบ้านอะไรที่เพื่อที่จะมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะคะแล้วก็ทีนี้เนี่ยเอ่อมันจะมีลักษณะของความคิดเห็นที่มันต่างกันนะคะแล้วก็ความคิดเห็นที่ต่างกันแล้วก็ทำให้คุณค่อนข้างที่จะอืมอาจจะมีการขัดแย้งมีการทะเลาะกันปัญหามันเกิดจากตรงที่ว่าความขัดแย้งคุณกับเขาความคิดเห็นไม่ตรงกันก็เลยทำให้คุณอ่ะเหมือนประมาณว่าเขาก็ปล่อยให้คุณอ่ะตัดสินใจเองคิดเองอยากทำอะไรก็ทำเลยซื้อเลยอะไรเงี้ยคือหาเงินเองอะไรประมาณเนี้ยมันเหมือนกับว่าคุณก็เลยเหมือนแบกรับภาระแล้วก็คุณก็เครียดคุณก็เหนื่อยคุณท้อแท้มันเลยทำให้คุณเบื่อหน่ายในเรื่องของความรักค่ะทีนี้มาดูใน partner ของคุณบ้างนะคะคู่กรณีของคุณเขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงนะคะ คือถามว่าเขากำลังมุ่งหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานเขาก็อยากจะเดินทางนะคะเดินทางเพื่อที่จะไปหาเงินก้อนใหญ่ๆเพื่อที่จะมาจัดงานหรือว่าเอามาทำให้เกี่ยวเรื่องของความรักของเราเนี่ยค่ะมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ถามว่าคู่กรณีของคุณเนี่ยกำลังจะเดินทางแล้วก็จะส่งข่าวมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะเขาอาจจะนำความข่าวดีแล้วก็ความสำเร็จมาให้คุณด้วยนะคะ ด้วยโชคชะตานะคะโชคชะตาก่อนที่คนเราจะมีความสุขนะคะมันก็เลยทำให้ต้องเจอปัญหามันเหมือนบททดสอบเนาะที่ทำให้คุณสองคนนะคะเจอปัญหาก่อนที่จะมาอยู่ร่วมกัน ถ้าคุณก้าวข้ามผ่านไปได้นะคะชีวิตคุณก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงแต่ถามว่า ทางคู่กรณีของคุณนะคะเขาก็ยืนรอความหวังแล้วก็ พยายามที่จะสร้างครอบครัวพยายามที่จะทำให้หน้าที่ของการงานนะคะมั่นคงแล้วก็ดูแล้วเขาน่าจะพยายามเรื่องของการหาเงินด้วยนะสอง สี่ หก แปด แปดเหรียญนะคะเขาพยายามที่จะหาเงินด้วยอาจจะด้วยเขามีบริวารอาจจะมีลูกติดหรือเปล่านะคะหรือว่ามี ครอบครัวของเขาที่เขาจะต้องหาเงินเลี้ยงแล้วก็ไหนจะต้องหาเงินเพื่อที่จะมาใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัวหรือว่าเพื่อที่จะมาสร้างครอบครัวกับคุณด้วยนะคะคือ อยากจะบอกว่าในอนาคตข้างหน้าค่ะทุกอย่างมันจะสดใสนะคะมันจะมีทิศทางที่มันจะไปได้ดีนะคะมันจะมีงานใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มีงานใหญ่ที่มันดูแล้วมันน่าจะสำเร็จ หน้าที่การงานในอนาคตนะคะทางฝ่ายของคู่กรณีของคุณเนี่ยสำเร็จแน่นอนเขากำลังจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ ทางคู่กรณีของคุณเนี่ยเขาคิดว่าคุณน่ะดูแล้วเป็นคนที่หนึ่งเก่งดีเพียบพร้อม แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าดูแล้วแบบเป็นคนที่เป็น top ตัว top top อะค่ะหนึ่งสุอาจจะสวยเก่งคือค่อนข้างเพียบพร้อมเขาก็เลยมีความพยายามมากๆใน การคู่กับคุณนะคะ แล้วเขามีความรู้สึกว่า คุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่แท้กันนะคะ คือคุณเข้ากันได้ในหลายเรื่องนะคะ ก่อนที่จะมาถึงตรงจุดจุดนี้นะคะ ก่อนที่คุณจะตกลงปรงใจที่จะคบกันหรือว่าเปิดเผยกันซึ่งกันและกันอะไรมีอนาคตต่อกันเนี่ย เขามีความรู้สึกว่าคุณนะคือคู่แท้ คุณเข้ากันได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซ็กเรื่องการงานเรื่องงานบ้านเขามีความรู้สึกว่าคุณอ่ะดูแล้วเข้ากับเขาได้มากเลย แล้วเขามีความรู้สึกเขาไม่สามารถที่จะจากจากคุณได้นะคะ ไม่ไม่สามารถที่จะห่างคุณได้ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา ยิ่งเฉพาะโดยเฉพาะตอนกลางคืนเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ เรื่องเคมีที่เข้ากันตรงนี้เนี่ยมันบ่งบอกได้ว่าคุณสองคนเนี่ยมันเหมือนกับว่า ดินฟ้าอากาศนะคะได้ส่งคุณมาเป็นคู่ของเขาทั้งฝั่งเขาเนี่ยเขาเขาดูเหมือนกับว่าเขาว่าจริงจังกับคุณมากเลยเหมือนกับว่าคุณคือคู่แท้คุณคือโชคชะตาที่นำนำมาให้เจอเขาส่วนทางคุณน่ะก็มองในเรื่องของการสร้างครอบครัวแสดงว่าคุณสองคนน่าจะรักกันมากเพียงแต่ว่าช่วงนี้ค่ะมันมีปัญหาของการเรียนงานหรือว่าการที่จะเริ่มสร้างตัวการหาเงินมันเหนื่อยหน่อยมันก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่า มีการขัดแย้งหรือว่า <laughs> เบื่อหน่ายเรื่องของความรักอะไรเงี้ยค่ะคือทางคู่กรณีของคุณนะคะด้วยความที่ว่าเขาทำงานมาเยอะแล้วก็เขาเคยผ่านการลำบากมาก่อนเขาก็เลยรู้สึกว่า เขาไม่อยากไปอยู่ตรงจุดๆนั้นเขาอยากจะพลิกฟื้นชีวิตตัวเองนะคะให้ไปอยู่ในจุดที่ดีคือมีเงินมีทองเอ่อแล้วก็ มีชีวิตที่สุขสบายเขาอยากจะเดินข้ามจากชีวิตเดิมๆนะคะสังคมเดิมๆนะคะอดีตเดิมๆที่มันรู้สึกแย่สำหรับเขาเขาอยากจะมาใช้ชีวิตแล้วก็เริ่มต้นใหม่อยากมีชีวิตที่ดีอยากรวยอยากมั่งคั่งอยากมีหน้าที่การงานที่มั่นคงเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่น่าจะจริงจังเกี่ยวเรื่องของครอบครัวนะคะแต่ว่าณตอนนี้เขาทำอะไรมากไม่ได้สิ่งที่เขาคิดอะค่ะมันเป็นแค่ความคิดแต่อุปสรรคมันมากมายเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้คุณอะเข้าใจแล้วก็รอเขาหน่อยนะคะเวลาที่เขาขอเวลาหรือว่าเขาอาจจะทำช้าอะไรประมาณนี้เขากำลังจะเดินทางมาหาคุณนะคะเดินทางเพื่อที่จะมาหาเงินนะคะ บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเหนื่อยหน่ายท้อแท้อยากคิดทบทวนรู้สึกว่าเหมือนกับว่าทำไมทุกอย่างมันทำไมมันเป็นเป็นไปได้ยากจังคือความฝันกับความจริงอ่ะมันต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะเหนื่อยบ้างอะไรท้อแท้บ้างนะคะในช่วงที่เขาแบบอยู่คนเดียวแต่ทีเนี้ยเขาก็มองว่าคุณอ่ะเหมือนบังคับเขาหรือเปล่าเหมือนแบบเร่งรีบคือจำกัดเวลาเขาว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้อะไรเงี้ยเขาก็ทำให้เขารู้สึกว่าเหนื่อยแต่อยากจะให้คุณรู้เลยนะว่าคู่กรณีหรือว่า partner ของคุณนะคะที่คุณอยู่อยู่นะคะเขากำลังต่อสู้มากๆเลยคือต้องใช้ความพยายามในการต่อสู้มากในสิ่งที่ เป้าหมายที่คุณที่คุณวางกันไว้ทั้งคู่อะค่ะอืม เขาพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้นนะคะอย่างที่บอกนะคะรับรองว่าในอนาคตเนี่ยคือมันดีขึ้นแน่ๆดูทางฝั่งคุณคุณรอเรื่องของการแต่งงานน่ะคุณรอให้ปาฏิหาริย์เกิดคือทางฝ่ายคุณนะคือคุณเป็นฝ่ายรอนะคะแต่ว่าทางฝ่ายเขาเป็นฝ่ายสร้างเพราะฉะนั้นเนี่ยคนฝ่ายรอก็คือเหมือนอาจจะน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มีปาฏิหาริย์อยากให้เราสองคนมาอยู่ด้วยกันเร็วๆอยากจัดงานแต่งงานอยากจะเปิดตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว มันเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็ไพ่การเฉลิมฉลองไพ่การแต่งงานมันขึ้นอยู่ตรงกลางที่คุณตั้งเป้าหมายไว้กันไว้ทั้งสองคนเนี่ยคือมันเกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่าคือช่วงนี้มันด้วยอุปสรรคทางฝ่ายชายเนาะให้รอนิดนึงเขารอเงินนะคะแล้วในอนาคตอะค่ะมันจะมีความเพียบพร้อมเพราะว่าผู้ชายคนนี้ค่ะหรือว่าคู่กรณีของคุณเนี่ยเขามองแล้วว่าคุณค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมในเรื่องของการงานการเงินนะคะแล้วก็การใช้ชีวิตครอบครัวคุณเก่งทุกเรื่องเขาอยากได้คุณนะคะมามาอยู่ในครอบครัวคุณสองคนนะคะรักกันรักกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจะช้าจะเร็วยังไงก็มันยังไงก็ต้องได้อยู่ด้วยกันแน่นอนให้เวลาเขาหน่อยนะคะแล้วก็เอาใจช่วยเขาด้วยนะคะคุณอยากจะไปสู่โลกใหม่คุณคุณอยากใช้ชีวิตครอบครัวนะอืมเข้าใจเลยเข้าใจเลยว่าคนคนรักกันอยากแบบจะแต่งงานกันแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าคือใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะคืออยากอยากอยากอยู่ด้วยกันเร็วๆเนาะคุณก็พยายามที่จะยื่นคำขาดว่าคุณจะเอายังไงนะคุณนะคะราศีมังกร นะคะถามคู่กรณีคุณว่าจะเอายังไงสรุปแล้วจะยังไงแต่ทางฝ่ายเขาเนี่ยทำงานแบบว่าหัวชนฝาเลยแล้วก็สู้แบบสุดฤทธิ์เลยนะคะจนบางครั้งอะคุณถามจนคุณมีความรู้สึกว่า มันจะเป็นไปได้เหรอ ที่เราวาดหวังกันไว้มันจะเป็นไปได้ไหมนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยเหมือนท้อแท้เหมือนสิ้นหวังความจริงแล้วอย่าสิ้นหวังนะคะเขากำลังพยายามอยู่แล้วทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จนะคะอ่ะดูบทสรุปของคุณทั้งสองคนนะคะเป็นยังไงอืม มีความขัดแย้งกันนะคะคุณจะขัดแย้งกันด้วยเรื่องที่คุณวาดวาดฝันเอาไว้เนี่ยว่ามันจะเป็นจริงได้ตอนไหนนะคะจนคุณทะเลาะกันนะคะคุณถามไถ่หากันมันมีความขัดแย้งในเรื่องของปัญหาคืออีกฝั่งหนึ่งมีปัญหาอีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมรับรู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คนราศีมังกรนะคะเข้าใจในเรื่องของคู่กรณีของคุณด้วยนะคะคนที่คุณดิวอยู่เขาพยายามมากถามว่าเขาดีไหมเขาดีเขา เขามีความพยายามในการที่จะมุมานะเพื่อที่จะสร้างครอบครัวกับคุณมากๆเลยนะคะเขามีความรักให้กับคุณเต็มที่เลยนะคะแต่ทีนี้พอคุณรอนานๆคุณมีความรู้สึกว่าคุณจะตั้งกำแพงกับเขานะคะตั้งกำแพงกับเขาแล้วก็คุณรู้สึกว่า ฉันจะเลือก คนนี้ดีไหมแล้วก็ฉันเลือกถูกไหมคือคุณเริ่มพอเริ่มนานไปคุณเริ่มคิดแล้วนะคะแต่อยากจะบอกให้รู้เลยว่านะคะทางที่คนที่คุณดิวอยู่นะคะเขารักคุณมากๆเขารักคุณหมดหัวแล้วพร้อมที่จะอยู่เป็นครอบครัวคุณคือคนในอนาคตของเขานะคะ นี้นะคะบทสรุปของชาวราศีมังกรสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ เห็นแล้วนะคะว่าเขาค่อนข้างที่จะรักคุณนะคะ แล้วคุณก็รักเขา แต่ว่ากว่าที่จะไปประสบความสำเร็จในเรื่องของการเป็นใช้ชีวิตครอบครัวเนี่ย คุณต้องผ่านนะคะเรื่องราวมากมายนะคะ กว่าจะได้อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาใจช่วยนะคะ เอาแค่ว่าคุณสองคนรักกันแค่นี้มันก็ทำให้สบายใจไปได้แล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ยังไงต้องขอฝากนะคะเพื่อนๆนะคะ ชาว YouTube นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามอุ้มไว้ด้วยนะคะ อุ้มจะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าใคร สนใจก็ให้ไปตามได้ที่ TikTok ได้นะคะ รับดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดตามนะคะ แล้วก็โทรศัพท์มาหาอุ้มได้ค่ะ